ขณะที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังเตือนประชาชนหากป่วยมีไข้ให้สงสัยว่าเป็นไข้เลือดออกไม่ควรซื้อยามารับประทานเองควรรีบไปพบแพทย์
นายแพทย์สินชัยรองเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังเปิดเผยว่าช่วงนี้หลายพื้นที่ของจังหวัดตรังมีโอกาสพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีฝนตกทำให้มีน้ำขังตามภาชนะต่างๆซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เกิดการระบาดของโรคได้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังจึงขอความร่วมมือประชาชนให้ช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทั้งนี้ขอให้ประชาชนป้องกันตนเองไม่ให้ถูกยุงกัดโดยการทายากันยุงหรือนอนในมุ้งและหากประชาชนมีอาการไข้สูงลอยร่วมกับอาการปวดศีรษะปวดกระบอกตาหน้าแดงกระหายน้ำหรือมีจุดเลือดออกที่ลำตัวและแขนขาไม่ควรซื้อยามารับประทานเองโดยเฉพาะยาลดไข้ในกลุ่มเอนเซดได้แก่ไอบลูโพรเฟนแอสไพรินรวมถึงยาชุดมีผลทำให้เลือดออกในทางเดินอาหารและยากต่อการรักษาเสี่ยงต่อการเสียชีวิตควรรีบไปพบแพทย์ซึ่งโรคไข้เลือดออกหากได้รับการรักษาล่าช้าจะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ยอยศพร อัคไกรศรี สวทตรังรายงาน